สวัสดีน้องๆวันนี้มาเจอพี่ลี่พี่เอกแล้วนะครับว้าวเรามาเล่นของเล่นกันดีกว่าไปกันเลยนี่ช้างโอ้โห
Elephant น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Elephant
เป็นไงน้อง นี่ช้าง นี่ตามไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ยดูสิ โอ้โห นี่
Dinosaur น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Dinosaur
กอริลลา ว้าว
Gorilla น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Gorilla เจี๊ยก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 
โอ้ดูมันเดินสิโอ้ตัวใหญ่ไหมล่ะแฮ่ เป็ดน้อยแสนน่ารัก นี่
Duck น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Duck กาบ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 
ลิง นี่ โอ้ ม้า นี่
Horse น้องๆพูดตามพี่เอ๋นะ Horse
ว้าว นี่แตงโม โหนี่เปิดตรงไหนเนี่ย นี่เปิดตรงนี้ เป็นไงน้องๆวันนี้เจอกับพี่ลี่เห็นไหมโอ้ อ้าว โอ้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ว้าว แอปเปิ้ล โอ้มาพอดีใหญ่เลยไม่กบโอ้โห กระโดดแล้ว ยอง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 เฮ้ ไงดึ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 ง ว้าว ไอ้สับปะรด เฮ้ยชมพู่พูดผิดนี่ ว้าว นี่กัปตันเมกาโอ้ นี่ โอเคลาไปก่อนนะครับน้องๆเราเจอพี่ดีกันใหม่บ๊ายบาย